ไม่ใช่ไม่คิดไม่ใช่ไม่ขอไม่ใช่ว่าฉันนั้นอยากอยู่คนเดียว
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมี จอ monitor จาก lg มาให้ชมกันนะผมนานๆจะได้เห็น lg ในรีวิวของทาง FPSThailand นะครับผมเจ้าจอตัวนี้เป็น lg UltraWide นะ Ultra Wide Screen สัดส่วนของจอเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าครับผมชื่อรุ่นจริงๆจังของเขาก็คือ lg สามสิบสี่ ยู ซี เก้าเจ็ด เอาเป็นว่าเป็น lg Ultra Wide แล้วกันเนาะอีชื่อไอรหัสนี่มันฟังดูแปลกๆนะครับผมสามสิบสี่ก็คือสามสิบสี่นิ้วครับวัดจากมุม มามุมนี้สามสิบสี่นิ้วนะครับผมอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ด เก้า ก็เป็นอัตราส่วนแบบ cinema เลยนะผมอัตราส่วนเหมือนจอในโรงหนังนะฮะปกติจอที่เราใช้เล่นเกมกันจะเป็น สิบหก เก้า เนาะ แต่เนี่ยมันมัน ยี่สิบเอ็ด เก้า มันมันกว้างไปอีก แล้วความละเอียดหน้าจอฮะตัวนี้อยู่ที่ สามสี่สี่ศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ เป็น คิว เอช ดี นะฮะเขาเรียกว่าเป็น Quad เอช ดี ถ้าเกินถ้าเกินนี้ไปก็เป็น สี่ เค เขาจะเรียกว่า ยู เอช ดี นะผมไอตัวเนี้ยเอาง่ายๆจะเป็น สาม เค แหละนะฮะ โอเคจุดเด่นของเจ้านี้มีอะไรบ้างมันเป็นจอ curve คือจอโค้งนั่นเอง เดี๋ยวพี่แว่นค่อยหันให้ดูชัดๆเนาะเดี๋ยวอธิบายจุดเด่นของเขาก่อนเป็นจอโค้งครับใช้ panel ไอ พี เอส นะผมใช้ panel ไอ พี เอส และจอที่ใช้งานนะเป็นจอกระจก ถ้าซูมเห็นก็อาจจะเห็นการสะท้อนของจอกระจก ข้อดีของจอกระจกก็คือมันจะแสดงผล สี สว่างแล้วก็สดนะฮะสดกว่าจอด้านนะฮะแต่ข้อเสียก็คือเวลาเอาวางไว้ที่ห้องในห้องที่มี อะไรมากมายแบบมันสะท้อนอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ตาล้าได้แต่ถ้าวางในห้องที่ข้างหลังเป็นม่านเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะสบายเลยครับ โอเคเดี๋ยวมาดูรูปทรง คร่าวๆของเขานะผมรูปทรงคร่าวๆของเขาแล้วก็การเชื่อมต่อว่ามีอะไรกันบ้างนะ มาดูรูปทรงกันครับก็เจ้าตัว lg UltraWide ตัวนี้มันเป็นจอโค้งเนาะพี่แว่นยกให้ดูด้านข้างเห็นชัดกันไหมเอ่ยโค้งเลยนะฮะ View Angle จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองศาขาตั้งเล็กนิดเดียวนะ <laughs> ดูดิ ขาตั้งเป็นเหมือนเหล็กเลยนะครับผม เล็กนิดเดียวก็สามารถ เอาไอ้พวกน้ำหนักอะไรพวกนี้ได้อยู่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับที่จริงมีฝาปิดนะ แต่พี่แว่นพี่แว่นเอาออก นะฮะมีฝาปิดตรงนี้ ปึ๊บ ต้องออกเพราะว่าไอ้ตัวเชื่อมต่อต่างๆอยู่ด้านหลัง มาดูการเชื่อมต่อของเจ้าตัว lg UltraWide ตัวนี้ฮะนี่ฮะขาตั้งที่แว่นบอก ทำจากเหล็กนะ นี่ ขันออกได้นะฮะนี่เดี๋ยวพี่แว่นขันออกให้ดูก่อนที่จะดูการเชื่อมต่อ มันจะมีตัวครอบอยู่ตรงนี้ ก็ดึง อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษ lg เด้งไม่แตกครับไม่แตกอ่ะ นี่มันเป็นอันนี้เป็นพลาสติกนะฮะเป็นเหมือนฝาครอบ เด้งๆมาแล้วก็ดีด ดีดออกจากตัวพี่แว่นไปเมื่อกี้นะฮะ ก็เดี๋ยวขันเอาน็อตออกก่อนนะฮะนี่เป็นขาตั้งที่ ดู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 เล็กมากแต่แข็งแรงนะผมเพราะว่ามันเป็น มันไม่ใช่พลาสติกอ่ะมันเป็นออกแนวเหล็กหน่อยฮะ นี่ฮะ ขั้นตอนสุดท้ายขันขาตั้งออกก็นี่ฮะเอาออกมาก็จะหน้าตา plain ๆแบบนี้นะฮะโล่งๆโอเคเดี๋ยวมาไล่กันจากฝั่งนี้แล้วกันฮะฝั่งนี้ก็จะเป็น power ครับ on off มีสวิตช์เลยนะครับผม นี่ ถัดมาก็จะเป็น ดี ซี in ก็คือสาย power นั่นเองใช้ไฟ สิบเก้า โวลต์ ปุ่มนี้ headphone ครับนี่ต่อ headphone ได้ด้วยสาย สามจุดห้า นะฮะถัดมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง กับ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ติดกันเลย ถัดมาอีกเป็น Display Port นะฮะ Display Port มีแค่หนึ่งพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีสองพอร์ตเนาะส่วนนี้ฮะทีเด็ด Thunderbolt สำหรับเครื่อง Macintosh นะฮะ อ่าแล้วก็จะมีอ่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เอาไว้ใช้ต่อกับคอมนี่ฮะ มีอยู่สองพอร์ตแล้วก็พอร์ตหนึ่งนี่โอ้โหห้าโวลต์แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์นั่นคือไฟของเขา นะก็ ใช้สาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ต่อเข้ากับไอ้คอมอีกทีนึงใช้ตัวนี้เป็น hub ได้นะฮะส่วน plate นี้ สมมติเชื่อมต่อสายเรียบร้อยแล้วก็ปิดมันครับ ก็ปิดมันแล้วก็เอาสายออกทางนี้ก็ข้างหลังอันนี้นี่ข้างหลังมันก็จะดูเรียบนะฮะเรียบไปเลยนี่ สวยงาม เดี๋ยวมาดูเมนูคร่าวๆของเจ้าตัว lg UltraWide ตัวนี้นะฮะโดยโดยปุ่มที่นี่ฮะปุ่มที่แว่นให้ดูสัดส่วนเมื่อกี้นะว่าการการกดเมนูเขามีแค่ปุ่มเดียวฮะแต่โยกซ้ายขวาได้นะครับผมแล้วกดตรงไปแล้วรอแป๊บหนึ่งก็จะเห็นว่ามีเมนูมี Max Audio มีอ่า พี บี พี คือการแบ่งจอเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วก็ Motor Off นะครับผมกดมาที่เมนูแล้วฮะเลื่อนซ้ายปุ๊บมันก็จะไปเด้ง ที่ด้านขวา มี Easy Control ฮะก็ง่ายๆก็จะเป็นเหมือนแบบไอปรับค่าทั่วไปครับ Brightness Contrast Volume ต่างๆ Input เลือกเป็นอะไรตอนนี้เป็น Display Port อยู่นะฮะผม Ratio ก็คืออัตราส่วนของจอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู Ratio ก็ได้อ่ะ ตอนนี้มันเลือกว่า Wide อยู่ Original ไหม Cinema ไหมหนึ่ง หนึ่งไหมอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือก Ratio นะครับผม ถัดมาฟังก์ชันนะครับผมฟังก์ชันนี่ก็จะเป็นพวกอ่า Max Audio คือเป็นเทคโนโลยีที่ติดมากับจอ lg ด้วยนะครับผม พวก Picture Mode ว่าจะเป็นแบบไหนก็คือเอาง่ายคือ preset ของของสีสีที่จะแสดงฮะไปเป็น photo นี่ฮะสีก็จะเปลี่ยนปุ๊บ เป็นเกมนี่เกมก็จะสว่างนะ Cinema มืดนิดนึง Photo Custom อะไรเงี้ยนะ ถัดมาครับ อ่า พี บี พี ก็คือการ อ่าการต่อแบบอ่า สองแบ่งสองจอนะแบ่งสองจอ เดี๋ยวพี่แว่นมาย้อนกลับมาดูให้ตอนหลังแล้วกันนะฮะอันนี้เป็น screen นี่ Picture กับปรับความคมชัดอะไรของเขาได้ สีก็แล้วแต่เลยครับ อาร์ จี บี เลือกได้เซตได้เลยนะครับผม Setting ก็จะเป็น Setting ของเจ้าจอเลยฮะ เป็นพวกอ่า language อ่า power แอล อี ดี อะไรพวกนี้พวกพวกไอเวลาเปิด on มันจะโชว์หรือเปล่านะครับผม แล้วก็พวก โอ เอส ดี ไอ โอ เอส ดี ของของไอ เมนูตรงนี้จะเป็นยังไงจะล็อกหรือเปล่านี่ฮะ ล็อกหรือไม่ล็อกก็แล้วแต่ และอันสุดท้ายก็เป็น reset factory setting ก็คือตั้งค่า default โรงงานของมัน อ่ะโอเค เดี๋ยวมาเจาะตรง P อ่ะ พี บี พี กันฮะ ตรงนี้น่าสนใจ มาดู พี บี พี กันก็คือการอ่าต่อแบบอ่า dual นะฮะ dual link ครับผม ก็ตอนนี้มัน off ไว้อยู่ พี่แว่นก็กด on ไว้นะฮะ ปึ๊บ จอซ้ายฮะ จอซ้ายเป็นจอ จอที่แว่นต่อกับเครื่องเมื่อกี้ครับที่มันแสดงผลเต็มจอ จอขวานี่คือเอาโน้ตบุ๊กมาต่อนะฮะ จอซ้ายต่อผ่าน DisplayPort จอขวาต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ หรือแล้วแต่จะตั้งได้ว่าจอ หนึ่ง จอ สอง จะเชื่อมต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ คู่ก็ได้ หรือว่า Thunderbolt ก็ได้ ก็แล้วแต่นะผมแล้วแต่สัญญาณจอขวานี่พี่แว่นไม่ได้เปิดบอทนะนี่คือเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟ เซิร์ฟพัตโกก็สามารถต่ออ่าเลือกได้ว่าจะทำงาน อันไหนก็ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดมาเอา แล้วก็เลือกอ่า ratio ของของจอแต่ละจอได้นะผมว่า ว่าจะเอา ratio แบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่า ratio ให้ดูแล้วกันนิดนึงนะฮะปึ๊บนี่ นี่ครับ ratio ของจอ main main คือซ้าย sub คือขวา สมมติเอาจอ sub แล้วกัน เป็น Y เห็นไหมฮะ มันก็จะ มันก็จะผิดเพี้ยนไปแต่ที่จริงเอาเอาเป็น original ดีกว่านะผมจะได้ได้สัดส่วนที่ถูกต้องนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นการใช้งานฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัว LG UltraWide ตัวนี้ฮะค่อนข้าง flexible ในการใช้งานกับ พี ซี หรือว่าหรือว่าแม้แต่กระทั่งไอ้เครื่อง Macintosh ที่มี พอร์ต Thunderbolt มาถึง สอง พอร์ตเลยทีเดียวนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้าจอ LG UltraWide ตัวนี้นะผมที่จริงพี่แว่นลืมอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขา เขียนมาข้างกล่อง นั่นก็คือ Flicker Safe ก็น่าจะเหมือน Flicker Free ที่เรารู้จักกันนั่นแหละผมทำให้ก็คืออัตราการกระพริบหน้าจอเนี่ยไม่มีนะผมเดี๋ยวนี้จอรุ่นใหม่มันมันมันมีฟังก์ชันนี้หมดแล้ว นะฮะก็แล้วแต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะใช้ชื่อไหน โอเค ใครที่สนใจเจ้าจอ LG UltraWide ตัวนี้ครับผม สามสิบสี่ นิ้วอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้า นะผม ความละเอียด resolution อยู่ที่ คิว เอช ดี สามสี่สี่ศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับผม หรือว่า สาม เค นั่นเอง ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน จอชั้นนำนะ ไม่ใช่ร้าน Gaming Gear นะครับผม <laughs> โอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ก็ยังคงรอให้ใครคนนั้นเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหรและถ้าได้พบ